พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สิ่งที่เป็น ดี เอ็น เอ ของ BAM VBeyond ก็มี ดี เอ็น เอ ที่ไม่ได้ต่างไปจาก BAM ในวันนี้ถ้าเราจะให้ทรัพย์อยู่ใน portfolio เฉยๆเนี่ยมันคงไม่สามารถสร้างสังคมที่ดีงามได้ วันนี้เราไม่ได้เน้นในเรื่องของการสร้างรายได้เพียงอย่างเดียว แต่เราเน้นในเรื่องของการที่จะให้สังคมมีทางเลือกในการเอาทรัพย์กลับไปทำให้มันมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอยู่ใน ดี เอ็น เอ แล้วก็อยู่ในตัว mandate ในการทำธุรกิจของ VBeyond ด้วยเช่นเดียวกันกับ BAM เรามีจำนวนทรัพย์มากกว่า สองหมื่นสี่พัน ชิ้น มี volume หรือว่ามีมูลค่ากว่า หมื่นสี่พัน ล้านบาท และในทุกๆ ปีอย่าลืมนะเราก็จะเติมน้ำเข้ามาใหม่ในทุกๆ ปี แต่แทนที่จะให้น้ำเนี่ยมันตกตะกอนอยู่ในตุ่มเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการที่เอาทรัพย์ไปทำงาน ทั้งในมุมของการสร้างรายได้อย่างมั่นคง BAM ก็ต้องเติบโตอย่างต่อเนื่อง VBeyond ก็ต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แต่มันจะดีกว่าไหมถ้ามันสามารถที่จะเยียวยาสังคมที่ค่อนข้างเปราะบางโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อย หรือว่ากลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระคืนคุณค่ากับสู่เป็นมุมที่นอกเหนือจากรายได้เนี่ยมันสามารถ ส่วนโดยเฉพาะทรัพย์ที่มีมูลค่าไม่เกินบาทซึ่งมุมนี้เนี่ยในมุมที่เป็นทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สำเร็จแล้ว VBeyond น่าจะตอบโจทย์เรายังมีทรัพย์อีกกลุ่มหนึ่งเมื่อกี้ดรวอยก็ได้ mention ไปบ้างแล้ว คือที่ดินเปล่า ที่ดินเปล่าก็จะมีการแต่งงานกับบริษัทที่น่าจะเอาทรัพย์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ รวมถึงการที่จะมี partner เข้ามาบริหารทรัพย์ โดยเฉพาะพวกอาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นอาคารที่เป็น Office Building สิ่งเหล่านี้เมื่อกี้เราได้ mention แล้วหลาย ๆ ครั้งที่เป็น residential area อาจจะระบายได้ง่าย ส่วนที่เป็นทรัพย์ในมุมของพื้นที่เช่าสำนักงาน เราอาจจะต้องมี partner อันนั้นน่าจะเป็น chapter ถัดไปจากนี้ทรัพย์ที่ระบายได้ง่าย เนื่องจากว่าวันนี้เราเป็น business partner ในเทอมที่อยู่ในตลาดในลักษณะ เอ็ม โอ ยู คล้าย ๆ กัน อันนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกมี เอ็ม โอ ยู ลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้ว แต่ในมุมที่เราได้ mention term แรกคือหกบวกสามบวกสามอันนี้คือทรัพย์สินที่ระบายได้ง่าย แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินที่ระบายได้ยากขึ้นไปกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเก้าบวกสามบวกสาม
เศรษฐกิจเราปัจจุบันนะไม่เอื้ออำนวยในการที่จะทำให้พี่น้องในการจะสร้างภาระในการที่จะมีบ้านได้ในขณะนี้นะในระยะเวลาของอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่เคยลดราคาลงเลยให้ผู้คนเนี่ยต่างมีโอกาสในการเข้าถึงยากขึ้นไปทุกวัน จึงเป็นแนวทางของของทางบริหารสินทรัพย์ BAM โดยดรลักษณ์ที่ได้เพิ่งมา ซี อี โอ ได้ไม่ไม่กี่สัปดาห์ ยุคใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า ระหว่าง BAM กับ VBeyond ที่จะทำให้โอกาสในการจำหน่ายทรัพย์เนี่ยจากเดิมอาจจะมีระยะเวลาในการอมทรัพย์เขาเรียกว่านาน สาม ปี ห้า ปีก็อมไปเรื่อยๆ ก็ราคาก็ขึ้น แต่อันนี้ก็เร่งระบายเพื่อจะได้รองรับน้ำได้อันนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์ท่านดรลักษณ์ด้วย ต้องยอมรับกันว่าเราซื้อบ้านเราก็ไม่มีความสามารถในการที่จะไปเอาเงินไป renovate ไปตกแต่งก็ต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วก็เอาไปขาย ก็ขอสินเชื่อธนาคารให้ปล่อยให้เต็มนะแบบไม่ต้องผ่อนสักบาทแล้วก็ทำให้ผ่อนได้ง่ายๆ ตอบโจทย์pain point คนไทยที่เรารู้กันดีอยู่ว่าอยู่ในกับดักรายได้ปานกลางเบื้องต้นเนี่ยเราดูว่า สินค้าที่เราสามารถนำมาเปิดจำหน่ายได้เลยเปิดวางขายเนี่ยเฟสแรกอยู่ เจ็ดพัน ยูนิต จะมีทั้งบ้านทั้งคอนโดด้วย เจ็ดพัน เนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเปิดจองซื้อให้มีผู้สนใจเนี่ยเข้ามา หลังจากนั้นเราจะมีภาพโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เลยครับ เอ ไอ ที่ทำแต่งบ้านคล้ายๆผ้าปูสีชมพู <laughs> นิดหน่อยครับแต่เราก็มีบ้านใหม่ที่แบบสวยงามโชคดีที่ยุคนี้มี เอ ไอ ช่วยผมไม่งั้นผมคงออกแบบบ้านทั้ง เจ็ดพัน หลังไม่เสร็จโดยรวดเร็วนะแล้วก็จะเริ่มลงภายในช่วงต้นเดือนนี้เราเปิดไตรมาสสามกรกฎาคมเนี่ยครับคิดว่าจะเร่งขายในทุกช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งแพลตฟอร์มนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์แล้วก็เราทำ Marketing Plan เนี่ยไว้ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยพอสมควรนะคาดการณ์ว่าภายใน เจ็ดพัน ยูนิตเนี่ยเราจะจำหน่ายให้เสร็จภายในปีนี้ทั้งหมดนะครับเรารับรายได้รับรู้รายได้จากการโอนกรรมสิทธิ์ให้รวมกับลูกค้าที่อาจจะมีความสามารถอาจจะต้องรอระยะเวลาก็อยู่ในช่วงที่พยากรณ์ว่าสัดส่วนก็คงจะเป็นไป แปดสิบ ยี่สิบ สำหรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถรับรู้รายได้ได้เลยแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถต้องเอาไปฟักตัวก่อนถามเรื่องของการกำลังซื้อเนี่ยผมคิดว่าเป็นเวลาสำคัญมากๆในเวลานี้ถึงจะเป็นช่วงเวลาแห่งเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยผมมองว่าบ้านยังเป็นปัจจัยสี่สำคัญที่เราเป็นมนุษย์ทุกคนต้องมีบ้านที่อาศัยอยู่เราเคยผ่านจุดในที่เราจะต้องหาบ้านแล้วก็มันมีความยากลำบากมากๆในการจะมีบ้านหลังนึงสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเงินมากๆหรือเป็นคนรวยหรือพอมีเงินมีฐานะถึงจะสร้างซื้อบ้านได้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยผมอยากผลักดันให้ทุกคนเนี่ยมีบ้านอยู่สร้างฐานรากที่มั่นคงเนื่องจากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยใน stage นี้ยังเป็น stage ที่พี่น้องคนไทยยังสามารถซื้อได้อยู่ถ้าเราเข้าสู่ยุคที่เป็นต่างประเทศอย่างเช่นลอนดอนอังกฤษเนี่ยไม่สามารถเช่าซื้อได้เลยนะครับเป็นเช่าซื้อเป็นเช่าหมดเลยเพราะว่าราคามันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันที่รายได้เรายังเป็นติดกับดักรายได้ปานกลางอยู่เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำให้พี่น้องอีกหลายคนเนี่ยมีบ้านอยู่ได้เวลานี้เป็นเวลาที่เราอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยหาบ้านอยู่แล้วก็ซื้อบ้านสักหนึ่งหลังไว้ในราคาที่เราจับต้องได้และที่สำคัญที่ต้องไม่เป็นการสร้างภาระจนเกินไปที่ทำให้เป็นบ้านที่ดีที่สุดของเราได้ก็เลยอยากจะผลักดันให้แม้ว่าจะมีรายได้น้อยเนี่ยโครงการนี้จะเปิดขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกคนที่มีรายได้น้อยหรือมีรายได้ปานกลางเนี่ยซื้อได้เข้าถึงได้ถ้าไม่ใช้โอกาสนี้โอกาสหน้ายากแล้วนะครับส่วนโปรออปชั่นเนี่ยเราพยายามผลักดันขอความร่วมมือจากธนาคารนะช่วยผลักดันให้ผู้ซื้อเนี่ยมีภาระที่น้อยหน่อยในช่วงสามปีแรกเพราะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีมิติของการตั้งตัวนะครับสร้างตัวเองสามปีแรกเนี่ยผมคิดว่าปรับตัวได้ในช่วงเศรษฐกิจที่อาจจะค่อยๆชะลอตัวหรือถดถอย ค่อยๆแล้วเราเชื่อว่าอีกสามปียังไง curve เศรษฐกิจก็ต้องกลับมาดีได้ในสักวันหนึ่งสามปีน่าจะเป็นเวลาที่เพียงพอในการที่เราจะลดภาระตัวเองในการที่จะซื้อบ้านก็ผ่อนน้อยๆในระดับหลักพันครับในตัวบ้านเองเนี่ยก็มีทุกพื้นที่พี่น้องต่างจังหวัดก็มีโอกาสเข้าถึงการมีบ้านในครั้งนี้ร่วมโครงการได้ด้วยสินค้าของเจ้าบ่าวเรามีค่อนข้างเยอะ
มุมของความเก่งของเจ้าสาวแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความเก่งของเจ้าสาวที่มีความแม่นยำในการบริหารจัดการทรัพย์มูลค่าไม่เกิน สามล้านบาท เดี๋ยวเจ้าสาวคนถัดไปความแม่นยำหรือว่าความสามารถในการบริหารทรัพย์เนี่ยมูลค่า สามถึงเจ็ด ล้านบาท อาจจะเคยเป็นอดีตผู้บริหารอิสลามิกแบงก์เพราะฉะนั้นอาจจะมีเจ้าสาวได้หลายคน จริงๆ รับรู้รายได้พร้อมๆกันนะครับ ตั้งแต่วันที่เรามีการโอนกรรมสิทธิ์เมื่อกี้ดรวอย mention ในกลุ่มที่ยังต้องมีการทำลักษณะของการฟูมฟักเล็กน้อยนั่นคือกลุ่มที่เราจะต้องให้เขาผ่อนสม่ำเสมอเนี่ย สิบสอง เดือนถึง ยี่สิบสี่ เดือน กลุ่มนั้นเนี่ยสินเชื่อจะเข้ามาในเดือนที่ ยี่สิบห้า เนาะสมมุติว่าตัว เอ็ม โอ ยู มัน kick off แล้วเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่ามันมีทั้งรับรู้ได้เลย กับส่วนที่ยังต้องเป็นลักษณะของการผ่อนที่เป็น long lease อยู่คนละกลุ่มกัน อันนี้จะเป็นราคาที่เราพึงพอใจในการที่จะพูดง่ายๆมันเหมือนกับเป็นสินสอด เราพอพอใจในกองมูลค่าทรัพย์ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นความสามารถของเจ้าสาวที่จะสามารถที่จะไป turn ให้มันมี margin แต่เราก็อาจจะคุยกันบอกว่า margin ไม่ต้องเป็น margin ที่มันหนักหนาสาหัสเกินไป เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเราโฟกัสคนที่รายได้ค่อนข้างปานกลางถึงต่ำเนาะเพราะฉะนั้นในมุมของกำไรหรือรายได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นมุมที่มี good governance อยู่ในตัวมันเอง แต่ถ้าเกิดจะเป็นอีก business model หนึ่งเนี่ยคือในเรื่องของการที่ใช้ที่แล้วไปสร้างอสังหาริมทรัพย์ตัวใหม่ อันนั้นเนี่ยจะมีทั้งในมุมของมูลค่าที่ แล้วก็มีมุมของการแบ่งรายได้เมื่อขายได้ปลายทางด้วยคนละโมเดลกันมุมที่เศรษฐกิจไทยค่อนข้าง resilient คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนไทยยังออกมาทานข้าว ไทยยังมีความรู้สึกว่าอยากจะต้องสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แล้วในมุมของการมีบ้านสักหลังหนึ่งมันเป็นมุมที่ถ้าเราใช้คำว่า resilient มันคือการลงทุนที่ถูกที่ถูกทาง เพราะว่ามันสร้างหลักฐานที่เป็นเหมือนกับฐานรากของการเติบโตในชีวิตของทุกๆ คน ผมก็ยังมองว่าในมุมนี้เนี่ยอสังหาไทยยัง resilient อยู่ ถ้าเกิดบอกว่าจะต้องเอาสมุดพกของตัวเองแล้วไปยื่นแบงก์เนี่ยคำว่ากำลัง ตอนนี้ไม่น่าจะค่อยมันไม่น่าจะมีกำลังมากพอที่จะสร้างวงเงินสินเชื่อได้ แต่ถ้าเกิดเราทำบ้านให้อยู่ในมุมที่เขาสามารถเอื้อมถึง สามารถผ่อนปรนเทอมของการผ่อนสินเชื่อได้ สามารถบริหารจัดการในมุมของการได้ตัว แอล ที วี ที่ผ่อนปลนแล้วจากแบงก์ชาติ การเติมมูลค่าของสินเชื่อมากกว่าราคา collateral ไปอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันเป็นสังคมที่สามารถสร้างความงดงาม คือตัวธนาคารก็ได้ลูกค้าชั้นดี เพราะว่าเขาตั้งใจบ้านเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เป็นด่านสุดท้ายที่จะทำให้เสียในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในมุมนี้เนี่ยดรวอยคิดถูกแล้วล่ะในการที่จะเอาบ้านไปสร้างตัว แล้วก็สามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคนไทยได้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ